สำหรับใครที่กำลังมองหา Toyota เอ่อ Altis นะคะ เป็นตัว Altis เนาะแต่ตัวนี้เป็นเครื่อง หนึ่งจุดแปด นะคะหนึ่งจุดแปด
ครับ
ตัว E ปีศูนย์แปด
อือฮึ
แต่อยากให้ดูสภาพของเขา
ปีศูนย์แปดแต่คันนี้ไม่ได้ติดแก๊ส
ไม่ได้ติดแก๊สนะ
หาหายากมาก
ส่วนมากปี ศูนย์แปด จะติดแก๊ส
หายากมาก Toyota Altis ที่ไม่ติดไม่ติดแก๊สเนี่ย
เนาะเพราะว่า เป็นเครื่อง พันแปด เออ
แล้วส่วนใหญ่ก็จะมีแต่ หนึ่งจุดหก
ใช่
Altis เนี่ยต้องบอกเลยว่าคันนี้เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด นะครับแต่ว่าปีศูนย์แปด
ใช่ค่ะ
แต่คันนี้ไม่ติดแก๊สครับคุณผู้ชม
อ่ะเราขออนุญาตแจ้งราคากันก่อนเลย
ครับ
เราบอกก่อนเลยว่าราคาจริงๆ คันนี้ถ้าคุณลูกค้าเคยเข้าไปดูในเพจของเรา จะอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท
สองห้าเก้า
ใช่ ถูกต้องเพราะว่าเพราะว่ามันเป็นเครื่องพันแปด
วันนี้ขายเท่าไหร่ดีพี่นุ้ย อ่า
อ่า แต่วันนี้เลยนะคะ ราคาเอาไปเลย สองแสนสองหมื่นเก้าพัน
โอ้โห
บาทเท่านั้น
สองสองเก้า
คุณได้ออติสอะ
ผ่อนไม่ถึง ห้าพัน นะสองสองเก้า
ถูกกว่า วีออสนะ
ถูกกว่า
อ่า แต่คุณได้ออติส
อ่ะเดี๋ยวคำนวณเล่นๆ
รถใหญ่ขึ้น
คำนวณเล่นๆให้ดูหน่อยว่าคันนี้
อ่าคำนวณหน่อยพัตเตอร์
ผ่อนประมาณเท่าไหร่ไอ้รถราคาสองสองเก้านี่เลยผ่อน
ใช่ค่ะ
สี่พันเก้าร้อย เท่านั้นเออห้าปีห้าปีนะอืม
คันนี้มีอะไรแนะนำลูกค้าดูบ้างจ๊ะ
ก็อย่างที่ทราบกันอยู่แล้วนะครับกับ Toyota Altis ว่ามันมีอะไรบ้างนะครับกับโฉมนี้แต่ว่าตัวเนี้ยข้อดีของเขาเลยก็คือสภาพแล้วก็รถมันเป็นรถบ้าน
จ้ะ ใช
รถบ้านมื่อเดียวก็ หนึ่งจุดแปด เนี่ยมันก็จะท็อปกว่าภายนอกมันก็จะมีในส่วนของเว้าส่วนเว้าส่วนโค้งของตัวกระจังหน้านะครับรวมถึงไฟเลี้ยวที่กระจกมองมองข้างเขาก็มีมาให้นะครับกาบประตูต่างๆเขาก็จะมีมาให้นะตัวนี้ก็เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับผม
ใช่เลย
หนึ่งจุดแปด นะครับบางคนไม่อาจจะไม่ชอบ หนึ่งจุดหก ไง
ใช่ อยากได้เครื่องที่มันใหญ่ขึ้น
เออ ใหญ่ขึ้น
ใหญ่ขึ้นขับไม่เหนื่อย
นะครับ มาเลย
ให้ดูสภาพ
ก็เนี่ยกว้างกว่า
ให้ดูอย่างนี้ก่อน อ่านี่
จะเห็นได้เลยว่ามันจะกว้างกว่า Vios
ใช่ ความกว้างของเขา
นี่คือสภาพเดิมไม่มีร่องรอยการติดแก๊สนะครับ
ไม่มีค่ะเออ
อ่ะโอเคเดี๋ยวพาไปดูข้างในดีกว่าพี่นุ้ย
มาดูเบาะนะเครื่องหนึ่งจุดแปด
อันนี้เบาะเดิม
เบาะหนังนะคะลูกค้า
อันนี้เบาะเดิม
ภายในเป็น two-tone ค่ะน้องพัตเตอร์
ใช่
อ่า เป็นสีเทากับเบจนะคะ สีครีมออกครีมครีมเบจเบจเนาะ อ่า และสำหรับตัวนี้นะคะ ตัวนี้มีแอร์แบ็กคู่แล้วเนาะ
ครับผม
multifunction พวงมาลัยครบ สำหรับตัวนี้หน้าจอแอร์เป็นแอร์ดิจิตอลแล้ว
ครับผม
อ่า เป็นแอร์ตัวแอร์ดิจิตอลนะคะ สำหรับเกียร์หัวเกียร์หรือว่าเบรกมือทุกอย่างนะคะ ใช้งานได้ปกติไม่มีรอยถลอกใดๆทั้งสิ้นเนาะสำหรับวันนี้นะคะนุ้ยกับน้องพัตเตอร์เนาะขออนุญาตลาแล้วก็จะต้องไปรับลูกค้าต่อแล้วนะ บรรยากาศในงานวันนี้ค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะคะวัน
ไม่ไหวแล้วไม่มีที่จอดรถแล้วนะครับ